สวัสดีครับวันนี้ Lifestyleไทเฮาพาทุกท่านมาที่ถ้ำนาคาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับ เราเลือกเส้นทางขึ้นทางฝั่งวัดถ้ำชัยมงคลนะครับ เรามาแต่เช้าเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ขึ้น ได้ทันเวลา เริ่มชันละ ทางขึ้นก็จะเป็นแนวป่าไผ่นะครับเป็นแนวป่าไผ่เลย เท่าที่ดูจากข้อมูลก็ 1,400 ขั้น ตอนนี้เราถึงขั้นที่ ประมาณ 50 หอบแล้ว ชันจริง เข่าจะไหวไหมเนี่ย ดูแต่ละก้าวดิ แต่ละก้าวสูงอย่างนี้เลย ทางเดินก็เป็น ทางสลับกับ โขดหินนะครับ บางที่ต้องไต่ขึ้นโขดหินแบบนี้นะครับ ทางนู้นก็ มี กำลังเดินตามขึ้นมากันเยอะนะครับ เจอ ช่องทางบิดนะครับ จะต้องปีนขึ้นนะครับ ดูสังเกตนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาแล้วก็ ดูครับ ต้องปีนขึ้นไปประมาณ 30 เมตรนะครับ ปีนนะครับ เป็นบันไดลิงสูง นะครับ ชันมากครับชันมาก สังเกตว่าทางชันมากนะครับ นี่ชันขึ้นมาประมาณ 150 เมตรแล้วชันเลยนะครับ ต้องเกาะทางเดินตลอดนะครับ แต่ว่าดู ผู้ใหญ่ที่มาก็แข็งแรงกันทั้งนั้นนะครับ ใจสู้นะครับ ไปเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ
ยายรีบหันมาเลย
ไปต่อ สังเกตบันไดนะครับ ชันประมาณ 60 องศา ตามมาดูเลยแอด ตามมาดูเลยครับ มา ยาวมาเลยนะครับ ขึ้นมาที่ถ้ำนาคาจะต้องเตรียมตัวมามากพอสมควรนะครับสำหรับสุขภาพร่างกายนะครับ นี่ก็จะต้องพักกันไปเรื่อยๆนะครับไปตาม เดี๋ยวเราจะไปกราบพระขาวนะครับ ซึ่งเป็นอีก สถานที่หนึ่งที่อยู่ระหว่างทางขึ้นถ้ำนาคานะครับ ก็ถ้ามองเห็นจากถนนนะครับ ที่เราเข้ามาก็จะมองเห็นสังเกตเห็นเลยว่าเป็นองค์พระสีขาวพร้อมธรรมจักรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบกันไป ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ องค์พระขาวที่เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของถ้ำนาคาแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นทางผ่านทางขึ้นเลยนะครับ เรามองเห็นมาจากถนนเลยจะเห็นว่าเป็นองค์พระสีขาว นะครับ องค์ใหญ่มาก จะถึงบันไดยาวอีกประมาณ300 เมตรนะครับ ยาวขึ้นไปนู่นเลยนะครับนู่นนะครับ มองเห็นนู่นเลย นะครับชันมากนะครับนู่นแหละ นะครับ บางท่านถอดล้อแล้วนะครับ รองเท้ายังยอมนะครับ ยอมเองนะรองเท้ายอมเอง ไปต่อกัน
สำหรับบันไดทางขึ้นนะครับ ชันแค่ไหนดูจากจุดที่วงกลมได้เลย
ตอนนี้ การจราจรติดขัดครับ เพราะเป็นช่วงบันไดที่ชันมากนะครับ ชันยาวประมาณ 200 เมตร ชันยาวไปเลยนะครับ ก็จะเห็นพักกันตามรายทางนะครับ ไปเรื่อยๆ มาด้วยแรงศรัทธาครับ ไป
จับเบิ้ง
ยังไม่ถึงเลยตรงที่
อีกนานไหมคะ
ครึ่งชั่วโมง
โอ้ยอีกครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียว ต้องหลบเขาขึ้นมานี่40 นาทีเลยได้นี่
ถ้าไม่พักครับประมาณครึ่งชั่วโมง
ถ้าไม่พัก ย้ำถ้าไม่พัก จับดีๆแล้วลูก
เอาถ่ายวิวนี่เลยสวยขนาดเลย มองเห็นบึงกาฬเลยเหรอเนี่ย กับนครพนมพุ่น
ใดนคร
แม่บึงกาฬอยู่ข้างขวามือนี่ อันนี้มันเต๊กาเต๊กาวะเนี่ย
มันเป็นหน้าผามีหน้าผาใช่ ใกล้ถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็ถึงบันไดสีส้มแล้ว อีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียว ไป ตอนนี้ก็จะเป็นลานหินนะครับ ด้านบนเลยเป็นลานหินกว้างๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะถึงที่ลานหินนะครับลานหิน ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่า พื้นหินแถวนี้ก็เป็นรูปแบบของซันแคร็กนะครับที่ ก่อนตัวตามอายุนะครับ ซึ่งทางธรณีวิทยา คำนวณอายุไว้ที่ประมาณ 70 ล้านปี เดี๋ยวขึ้นไปต่อกันเลย จะถึงแล้วนะครับ อีกนิดเดียวไป ตามมาเลย
พอถึงด้านบนนะครับ ก็จะมีจุดชมวิว ที่เป็นหน้าผา ยาวตลอดแนวนะครับ สวยมากครับวิวด้านบน
ขึ้นเลยครับขึ้นมาเลยครับ ครับจะได้ไม่ลื่น
ระวัง ดึงตรงที่มันเป็น
ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง อุโมงค์ถ้ำนาคานะครับที่เป็นส่วนของลำตัวหินส่วนใหญ่เป็นหินทรายนะครับที่กร่อนแล้วนะครับลักษณะคล้ายกับเกล็ดนะครับแต่รูปแบบของหินแบบนี้ก็จะมีทั่วไปเลยนะครับทั่วเลยนะครับยาวไปตามเส้นทางเดินตอนนี้ฝั่งนู้นนะครับฝั่งก็จะเป็นในส่วนของลำตัวที่โค้งมนนะครับโค้งมนลงไปลึกยาวลงไปเลยนะครับ สังเกตได้เห็นเป็นร่องสองฝั่งก็จะเป็นในส่วนของหินซันแคร็กนะครับ ไม่ใช่แค่ในส่วนของถ้ำนะครับบริเวณด้านบนก็จะมีรูปแบบของการแตกในรูปแบบของซันแคร็กเป็นจำนวนมากเลยนะครับที่ตั้งแต่ทางเดินขึ้นมานะครับจนถึงตัวถ้ำนะครับ ในส่วนตัวถ้ำก็จะอากาศก็จะเย็นนะครับชื้นในฤดูฝนนะครับ สวยงามครับ ในรูปแบบของจุดบริเวณนี้นะครับก็จะคล้ายกับ ลำตัวของสัตว์ขนาดใหญ่ที่มีเกล็ดนะครับที่มีเกล็ดนะครับที่นูนออกมานะครับเนี่ยเป็นส่วน นูนส่วนนูนออกมานะครับสองฝั่งเลยนะครับลักษณะของหินก็จะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ เนี่ยครับเว้าลงไปด้านในด้านล่างนะครับแต่พอถึงเข้าไปข้างในก็จะเป็นรูปแบบของหินปกตินะครับก็จะมีส่วน ที่เหมือนคล้ายเกล็ดแค่ส่วนด้านนอกนะครับที่เป็นซันแคร็กจริงๆนะครับไปตามมาดูกันข้างใน ครับในส่วนของ จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่เชื่อกันว่าเป็น พญานาคนะครับตนใหญ่นะครับที่ขดตัวอยู่อาจจะเป็น1ตนหรือ2ตนนะครับ นี่1ตนนะครับ นี่อาจจะเป็นอีกตนหนึ่งที่ขดตัว สำหรับในจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่นิยมมาทำการ ขอพรนะพรจะขอได้ทุกเรื่องนะครับวันนี้เราก็จะขอพร แน่นขึ้นไม่ได้
ครับผมมันสงสัยคนมันเยอะครับเลยขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาครับ
ลักษณะคล้ายมากเลย ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ นักท่องเที่ยวที่นิยมเข้ามากราบไหว้กันก็คือถ้ำพระนอนนะครับเป็นองค์พระสีขาว นะครับและตรงนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่ามีน้ำหยดลงมาตลอดเวลา นะครับน้ำหยดลงมาเป็นน้ำจากธรรมชาติเลยนะครับ หยดลงมาตลอดเนี่ยทางไป เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนหัวอีกหัวกันครับ ดูทางขึ้น ไปกัน นี่ โอ้ สุดยอด
จุดนี้เป็นจุดที่เชื่อกันว่าเป็นส่วนหัวของพญานาคนะครับ ตรงนี้ก็มีลักษณะคล้ายกับตานะครับ
ครับจุดนี้ก็จะเป็น ถ้ำของหลวงปู่วังนะครับที่สงบและร่มเย็นมากครับเพราะว่ามี น้ำภูเขาที่หยดลงตลอดเวลา นะครับตรงนี้ก็จะมี พระที่ปั้นขึ้นมากมายนะครับแล้วก็จะมีองค์ พ่อปู่นาคานะครับที่มองเข้าไปด้านในจะเป็นถ้ำ มาดูกัน ด้านในจะเป็น ถ้ำเข้าไปนะครับ สังเกต ตรง หลังมือเข้าไปเลยนะครับเป็นถ้ำนะครับวง
ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นเจดีย์หลวงปู่วังนะครับ
ปรมาจารย์ สาย วิปัสสนากรรมฐานนะครับของภาคอีสานเลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบกันไปฝนตกแล้ว เห็นวิว360องศาครับ มองไปเลย มองไปเลยนะครับมองไปเลย ฝั่งนู้นเป็นบึงโขงหลงนะครับ อำเภอบึงโขงหลง นั่นคือหาดความสมบูรณ์นะครับแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ
แผ่นไปทางนี้ก็จะเห็นเจดีย์ของหลวงปู่วังนะครับ
สังเกตว่าบริเวณนี้จะเป็นกลุ่มหินซันแคร็กเลยนะครับ เป็นหินที่โดนฝนนะครับซันแคร็กโดนฝนแล้วเงา ขึ้นมาเลย สวยมากครับสวยมาก สุดยอดเลยวันนี้เจอฝน โชคดีมาก ตรงนี้ก็เป็นเจดีย์ของหลวงปู่เสานะครับมีโซนนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าผานะครับ ที่มี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากนะครับ ตรงนี้เป็นจุดวัดใจอีกที่หนึ่งนะครับ ในการมาเที่ยวที่ ถ้ำนาคาแห่งนี้นะครับ ซึ่งด้านบนเนี่ยสูงและชันนะครับ แต่วิวด้านรอบด้านนอกสวย สวยมากนะครับพาโนรามาเลย จุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับผาใจขาด นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมารอคิวกันถ่ายรูปเต็มเลยนะครับ วันนี้เฉพาะวันนี้ก็ถ้าไม่ไปยืนรอคิวไม่ได้ถ่ายแน่นอนนะครับ เยอะมากนะครับ ตั้งแต่ถ้ำนาคาแล้ววันนี้คนเยอะมากครับ
นาคาครับทีเนี้ย
ที่ดูว่าไปยืนตรงนั้นใจจะขาดแค่ไหน
เอาเจ้าขึ้นมาเบิ่งถ้ำนาคาเจ้าซื้อบ่ไปหรอ
ครับหลังจากที่เราขึ้นไปที่ผาใจขาดแล้วก็เจดีย์บูรพาจารย์ลงมาแล้วนะครับ สิ่งที่ลงมาเจอ นี่นะครับ รอเข้าถ้ำนาคานะครับ ไม่ต่ำกว่า200-300 คน นะครับ แต่เราโชคดีที่เรามาแต่เช้านะครับ แนะนำท่านที่จะมาเที่ยวนะครับ ให้มาถึงที่ถ้ำนาคาทางขึ้นนะครับ ก่อน7 โมงดีที่สุดเลยนะครับ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่แออัดไม่หนาแน่นนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยวนะครับ ฝากติดตามช่อง Lifestyle ไทเฮานะครับแฟนเพจ Lifestyle ไทเฮานะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับไปกลับกัน